สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะการทำเลเซอร์นะคะ เป็นการทำ HIFU ค่ะ เป็นเอ่อเป็นการทำ HIFU นะคะ
ที่ช่วยยกกระชับนะคะ
ช่วย
ให้กรอบหน้านะคะอ่ายกขึ้นแล้วก็เรียวขึ้นนะคะหากบริเวณไหนนะคะที่อ่ามีเช่นมีเหนียงนะคะ
ใช่
ก็สามารถทำให้บริเวณนั้นนะคะ ยกกระชับแล้วก็อ่าสลาย
ไขมันนะคะแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนด้วยนะคะ
อ่าไขมันด้วยค่ะ
ตัวนี้เป็นคลื่นอัลตราซาวน์นะคะเป็นเครื่อง HIFU นะคะ
นี่นะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ
อันนี้นะคะหลังทำนะคะ จะเห็นผลประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเดือนนะคะ จะเห็นผลชัดเจนนะคะ ค่ะ ก็ผลตอบรับนะคะ ลูกค้านะคะ ก็ชอบทุกคนเลยนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าจากคนที่แบบแก้มเยอะๆกรอบหน้าไม่ชัดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังทำไปก็จะกระชับขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ
ใช่
อันนี้ค่ะ ของพี่อลิสนะคะ ก็มาทำเป็นเลสเอ่อไม่ใช่ค่ะ HIFU กรอบหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยยกกระชับนะคะ
เพราะตัวนี้นะคะจะไม่ได้เจ็บนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นผลนะคะหลังทำเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเห็นผลระยะยาวนะคะ ในระยะหนึ่งปีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆคนไหนลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจทำนะคะ ก็คือ เอ่อเหมือนพรุ่งนี้ไปออกงานอย่างเงี้ย สามารถทำได้เลยนะคะ จะไม่มีรอยบวมรอยช้ำเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้
ใช่ค่ะ ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำใดๆเลยนะคะสามารถแต่งหน้าออกงานได้ปกติเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะของเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นการเลเซอร์แบบไม่จำกัดช็อตนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ของเราก็
หากใคร หากใครสนใจเนาะก็สามารถเข้าสอบถามทางเพจหรือว่าทาง Facebook ของเราได้นะคะอ่าจะมีน้องๆแอดมินนะคะอ่าคอยตอบแล้วก็อ่าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คุณหมอก็จะเป็นคนทำให้นะคะทุก
ใช่ นะคะรับรองถึงความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นนะคะไม่จำกัดช็อตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยค่ะ ช็อตละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเลเซอร์ต่อนะคะ